อาหารเช้าวันนี้ ข้าวเหนียว ไก่หมูทอด นี่ครับ ร้านไทยสมบูรณ์ตอนนี้ออกจากโรงแรมประมาณแปดโมงขับมาซื้อข้าวเหนียวหมูทอดแล้วเดี๋ยวจะไปตลาด อะไรสักอย่าง เปิดเฉพาะวันเสาร์นะเดี๋ยวพาไปดู ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่นานาจังเกิลแหละ ตลาดนี้จะเปิดแค่วันเสาร์นะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง นี่ของกินขายเต็มไปหมด เหมือนร้านจะเยอะขึ้นเดี๋ยวเราไปดูขนมปังกันดีกว่า
ไว้เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะครับลูกค้า
เอาแฮมชีสครับ เอา แฮมชีส ไว้
ตัวนี้เราเราแช่ไว้เพราะว่าถ้าเวลา
พาเดินเล่นแล้วกันนะ คนเยอะ
ดูก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
ได้กำไรมา อะไรก็ไม่รู้ สวยดี ที่เขาลดให้ด้วย นี่อีกร้านหนึ่งไส้กรอกน่ากินมาก กินไส้กรอกกันดีกว่า
ถ้า grill แบบว่าใส่เตาอะค่ะมันจะต่างกัน
อ่าถ้าสมมติว่า grill มันมันมันก็จะจะแห้งแห้งกว่าแต่ถ้าสมมติอย่างเงี้ยมีน้ำมันนิดนึงเนี่ยมันก็จะจะฉ่ำฉ่ำหน่อยนึงใช่
เอาเนื้อลูกวัวหนึ่ง
โอ้โอเค โทษทีพี่ก็นึกว่ามาด้วยกัน
<laughs>
สามถุง ทำไมมันทอดเหนียวเหนียว นี่จ้ะ
กิน อาหารเช้าวันนี้หมูทอดเมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลย ตอนนี้เรามากินไส้กรอกเนื้อลูกวัวก่อน เขาให้มาพร้อมกับมันบดกับผัก เป็นผักดอง ไส้กรอกแน่นมาก กินขนมปังก่อน มันจะแตก ครัวซองแฮมชีส
ฝากประกาศนิดนึงนะครับสำหรับ
วันนี้คนเยอะมาก คนน่าจะเริ่มกลับมาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะแล้ว
โรงแรมนะครับ ใครที่มีมี ผมไม่เกี่ยวกับอยู่
ใครมาก็เผื่อเวลาขนมปังเมื่อกี้เหลือน้อยมาก
ใครที่มี ท่านใดมี การ์ด โรงแรมนะครับให้บน
อิ่มแล้ว ก็ใครจะมานานาจังเกิลนะครับ อยู่แถวๆศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับ ใครจะมาก็ search Google มาเปิดเฉพาะวันเสาร์ ถ้าจะมาก็ดูเวลาดีๆครับ บ๊ายบาย เรากลับมาแล้วครับ กับอ่างแก้วตอนเช้า มองเห็นทุกอย่างแล้วตอนนี้ ตอนเช้าไม่มีคนเลย นี่ มองเห็นภูเขาแล้ว อากาศกำลังเย็นๆเลย พอแล้วอ่างแก้ว มาบ่อย แต่ไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้เท่าไหร่ เช้านี้น่าจะพอแค่นี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Baristro x Ping River เป็นคาเฟ่ริมน้ำนะ คนเยอะมากตอนนี้ สั่งเมนูไปแล้ว ชา มิ้นท์ช็อกโกแลต กับโรตีทิชชู่วิปครีมฝอยทอง ไปดีกว่า ไป หาของข้าวกินต่อ เดี๋ยว ทุกคนเรา กินอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่นี่ ข้าวซอยเสมอใจ ข้างวัดฟ้าฮ่ามนะ เดี๋ยวไป ดูว่าจะกินอะไรบ้าง เออดูเมนูก่อน ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยว น้ำเงี้ยวไส้อั่ว ข้าวซอยเนื้อครับ
เนื้อหมด
เนื้อหมดเหลืออะไรบ้างครับ
ไก่หมูซี่โครงลูกชิ้น
แล้วไก่ครับ
ครับ
แล้วก็ลาบหมูครับตำขนุนมีอยู่ไหมครับ
เครื่องดื่ม ครับ
แล้วกระเจี๊ยบ สั่งมาแล้วครับสามอย่างเลย อยากกินมาแล้วครับอย่างแรกข้าวซอยไก่นี่เครื่องเคียง แล้วข้าวซอย ที่นี่ไก่เป็นไก่น่องเล็กนะ ได้มาสามน่อง ครับ นี่ตำขนุน กับลาบหมูสุก ทั้งหมดนี้กินหนึ่งคน อร่อย อันนี้เป็นลาบหมูสุก โคตรแซ่บ พอละไม่เป็นละ เผ็ด เหงื่อแตกจัดการให้หมดคนเดียว เผ็ด ตอนนี้อิ่มแล้วเราไม่เคยทำให้ร้านค้าผิดหวัง กินหมดทุกอย่างยกเว้นผักนะเออ เอาล่ะครับตอนนี้อยู่ถึง หน้างานแล้ว เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดู คนเยอะมากวันนี้
เริ่มไม่ได้กินยืนแข่งไป ผมเริ่มลองผมเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์บิน
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก็ดีใจที่มีทุกคนอยู่ด้วยนะคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
เธอก็คือฉันนั่นไงอยู่ข้างกันจนเข้าใจในความหมายไม่ต่างจากรักใครๆบางครั้งคนเราไม่รู้ต้องทำอย่างไร
หนูแบบดูอยู่ข้างหลังก็คือแบบว่า อุ๊ย
จริงจริงว่าจะบอกว่าเป็นเจอเป็นอาการเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ว
อ่า
ฟังครั้งแรกคือแบบ
กรี๊ดห้องแตกเลยคือฉันไง
น่ารักเนาะจริง
สู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในดินแดนใดพวกเรารวมกันฟังฝ่าท่ามกลางทะเลหมอกยังเป็นน้ำค้างที่เยือกเย็นยิ่งกว่า อิสระที่ปลายทางนั้นรอหาอยู่ จะอยู่กับฉันคงดีตรงนี้ด้วยกันให้เป็นดังเดิมในวันตอนนั้นที่อยู่ข้างเธอ ไม่เปลี่ยนไปไหนให้รักของเราไม่สลายจาง
ทำพาเพลงซิงเกิลห้าเพลงใหม่ดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ ขอบคุณพี่ลีนาแล้วก็แบบว่าเอ่อผู้ใหญ่ทุกๆคนแล้วก็แฟนคลับด้วยนะคะ ที่แบบว่าให้โอกาสหนูในเพลงนี้ค่ะ
ฝาก Only Today สองห้าหกห้าทีมวาบกุดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากขอบคุณค่ะ
เต็มที่เลยโย ภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ในเพลงนี้แบบมีความพิเศษมากมายด้วย ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามชมกัน ติดตามฟังกัน เดี๋ยว ใช่ค่ะ <laughs> เอ้ยพูดไม่ถูกเลยอะ
ที่หัวใจ กับคุณค่าที่อยู่ข้างในเจ้าจะสวยจะสว่างสดใสได้เท่าไรหนอ
ก็ตอนนี้ก็เป็นถึงถ่ายรูปกันกับทุกคนค่ะ
จบแล้วครับ งานเปิดตัวซิง ห้า ของ ซี จี เอ็ม นะครับ ก็ได้ของที่ระลึกมาเป็นหมวก
magnet ก็มีอันใหม่มาแล้ว
บ้างแล้วเดี๋ยวมาคุยกันจะได้คุยกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สเปรย์กันยุงก็มีนะครับถึงตอนนี้ยุงน่าจะไม่มีแล้ว
ไปแล้ว กลับบ้านได้ พักผ่อน เจ้า โอ้โห ก็คือขึ้นเขา เสียว ลงมาตรงชั้นลงหนังแทน มีมารุโกะฮาจิโกะ สถานีปลอม จิ้มแจ่ว